แบบฝึกหัดชุดนี้นะครับก็ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการตั้งคำถามด้วย W-Fragen หัวข้อนะครับ Wie heißen die Sätze ประโยคเหล่านี้มันจะ เรียงอย่างไรนะครับมันจะเขียนออกมายังไง หลักการในการเขียน W-Fragen ง่ายๆก็คือเราเอาตัว W-Fragen นั้นขึ้นก่อนนะครับ W-Fragen มีอะไรบ้างก็เช่น wann ที่แปลว่าเมื่อไหร่ wo ที่ไหนนะครับ wie อย่างไร was อะไรและอื่นๆนะครับ ตัวอย่างเช่นข้อ1เขามี du มี wann มี kommst ประโยคคำถาม W-Fragen ก็ต้องเอาพวก W-Fragen ขึ้นก่อนคือ wann นะ ตามด้วยกริยา กริยาของเราคือ kommen kommst นะครับซึ่งผันแล้วตาม du นะครับ ก็เป็น wann kommst du นะ wann kommst du ก็หมายถึง เธอจะมาเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่เธอจะมา wann kommst du ข้อ B มีคำว่า bist มีคำว่า du มีคำว่า wo มีคำว่า du นะ ตัว w ของเราก็คือ wo ใช่ไหมครับกริยาของเราก็คือ bist ตัวต่อไปก็คือ du wo bist du เธออยู่ไหนเธออยู่ที่ไหน ข้อ C มีคำว่า Klavier du wann spielst W ของเราก็คือ wann กริยาของเราก็คือ spielen ซึ่งผันแล้วนะ spielst ประธานคือ du จากนั้นก็ส่วนขยายอื่นๆนะครับ Wann spielst du Klavier เธอจะเล่นเปียโนเมื่อไหร่ ข้อ D ข้อ D ก็มี der มี is มี where มี man ตัวที่เป็น W-Fragen ของเราก็คือ where แล้วก็ where ขึ้นก่อน ตำแหน่งที่2ก็เป็นกริยาก็คือเว็บไซต์ ist ประธานก็คือ der Mann นะครับ Wer ist der Mann ผู้ชายคนนั้นใครกัน ผู้ชายคนนั้นคือใครนะครับ ข้อ A มีคำว่า machst ซึ่งมาจาก machen was แล้วก็ du W ของเราก็คือ was กริยาของเราก็คือ machst ตัวถัดไปประธานก็คือ du was machst du เธอทำอะไรเธอกำลังทำอะไร สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ